เคียซ่าเฉิดฉายดาวรุ่งหลายคนต้องพัฒนา พีวีไฮโอเฟนพบลิเวอร์พูลห้าประเด็นหงปีกหักเสียบริสุทธิ์แต่รั้งจ่าฝูงหลังเกมหงพ่ายพีวีลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับประสบกับความพ่ายแพ้เป็นเกมแรกในรอบลีกเฟสของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจนได้เมื่อบุกไปพ่ายแพ้ต่อพีวีไฮโอเฟน สามสอง ทั้งทั้งที่นำหน้าถึงสองครั้งสองคราในเกมที่ฟิลิปสตาดิโอนเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคมแต่หงแดงก็ยังรั้งเบอร์หนึ่งของตารางคะแนนเนื่องจากบาร์เซโลนาทำได้เพียงแค่เสมอกับอัตแลนตาในรังของตัวเอง สองสอง ขณะที่ทีมเจ้าบ้านเก็บสามแต้มสำคัญได้ลุ้นต่อในรอบเพย์ออฟเช่นเคยนะครับเรามาชมห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมให้ได้พูดถึงในเกมเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลแพ้แต่ก็ยังเป็นแชมป์กลุ่มนะครับหวานเจี๊ยบเช่นเคยก็ rotation นักเตะเกือบทั้งชุดเลยทีเดียว ประเด็นที่หนึ่ง พีวีขาดสอง key man ปีเตอร์บอลนะครับกุนซือทีมจ่าฝูงลีกดัตปรับทัพตัวจริงรวมแล้วห้ารายจากเกมลีกนัดเฝ้าบ้านชนะ เอ็น อี ซี เบรดา สามสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเจ้าบ้านลงสนามโดยปราศจากมาลิสทิลแมนตัวรุกที่บาดเจ็บขณะที่อีวานปริสิตอดีตนักเตะทีมสเปอร์ที่ย้ายมาจากไฮดุกสปลิตในช่วงกลางเดือนกันยายนลงทะเบียนไม่ทันลงเล่นถ้วยใบนี้ เท่านั้นไม่พอนะครับพีวีขาดไรอันฟลามิงโกกองหลังดัตที่ติดโทษแบนอีกด้วยทำให้ฮามาโดโอบิสโปเพื่อนร่วมชาติได้ลงบูแทนก็ได้รักันครับเจ้าถิ่นตัดสินใจส่งไทโก้ลันส์มิดฟิลด์ชาวดัตในวัย สิบเก้า ปีลงประเดิมสนามในรายการนี้เป็นเกมแรก ประเด็นที่สองเคียซ่าตัวจริงกัปโปขึ้นรังเก่า ลิเวอร์พูลครับ rotation เทียมตัวจริงมากถึงเก้ารายจากเกมลีกนัดเฝ้าบ้านทุบอิปสวิชสี่ประตูต่อหนึ่งหลังเข้ารอบน็อกเอาท์ถ้วยใบนี้ได้เรียบร้อยแล้วอาร์เนสล็อตส่งเฟลิโกเคียซ่าลงเล่นเป็นตัวจริงตามคาดขณะที่โคดิเกโปหนึ่งใน key man ที่ไม่พักก็ได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกเช่นกันในการกลับมาเยือนทีมเก่า นอกจากนี้แล้วนะครับผู้จัดการทีมชาวดัตยังส่งดาวรุ่งของทีมออลสตาร์อีกสองรายคือเจมส์แมคคอนเนลกับเจเดนแดนดาวยิงในวัย สิบเก้า ปีที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับทีมชุดใหญ่เป็นนัดแรกและสร้างสถิติเป็นขุนพลเรดเมเชียนอายุน้อยที่สุดที่ได้ออกสตาร์ทในรายการนี้ด้วยวัย สิบเก้า ปีกับ สิบสาม วันซึ่งทำลายสถิติของมาร์ตินเคลลี่ในวัย สิบเก้า ปีกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วันในเกมดวลกับลียงเดือนตุลาคมปี สองพันเก้า สำหรับนักเตะสองรายที่ยังติดโทษแบนจากเกมบุกกับม้าขาวได้แก่กาโปกับแอนดี้โรเบอร์สันที่ได้สวมปลอกแขนกัปตันเทียมพร้อมทั้งย้ายมารับบทบาทเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟร่วมกับจอร์เรโฮซ่าสนั่นดามิเนสซึ่งเดินทางมากับทีมด้วยแต่ไม่มีเอี่ยวในเกมนี้เนื่องจากป่วยกระทันหันนะฮะ ประเด็นที่สาม โมเมนต์ที่งดงาม ก่อนกลับมาเยือนฟิลิปสตาดิโอนกัตโปมองว่าเป็นโมเมนต์ที่งดงามหลังจากสล็อตไม่เลือกพักเขาไว้ในประเทศและใส่ชื่อเดินทางมากับทีมด้วยนอกจากจะได้ดวลกับทีมเก่าเป็นครั้งแรกแล้วกัตโปซึ่งเกิดในเมืองไฮโอเฟนยังสวมบทเพชฌฆาตซัดลูกจุดโทษทีมเก่าให้เรดแมชชีนบุกมานำมาก่อน หนึ่งศูนย์ อีกต่างหากโดยไม่ใส่ใจว่าสถานการณ์ของพีวีจะเป็นอย่างไรเนื่องจากเป็นวิถีทางของมืออาชีพ หลังสอยตะข่ายไม่พลาดนะครับดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์คำเป้าในซีซั่นนี้ได้เพิ่มไปเป็น สิบห้า ลูกแล้วในทุกรายการและถือว่าเป็นซีซั่นที่ดีของเขาเนื่องจากพังประตูได้อย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันประตูที่กัตโปสานให้กับทีมเยือนออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ทำให้เขามีส่วนร่วมกับประตูยิงหรืออาซิสต์ในเกมซีซั่นนี้ทุกๆ เจ็ดสิบแปด นาทีแม้สอยตะข่ายทีมเก่าแต่ก็เป็นไปอย่างที่กัตโปหวังไว้ว่าเขาจะเป็นที่ต้อนรับเนื่องจากเจ้าตัวได้รับเสียงปรบมือจากสาวกพีวีไฮเฟนหลังโดนเปลี่ยนตัวออกไปพักช่วงต้นครึ่งหลังแล้วให้ไทเลอร์มอร์ตันลงมาเล่นแทน ประเด็นที่สี่หงเน้นสร้างสถิติอย่างที่รู้กันนะครับว่าสล็อตยืนยันว่าไม่เน้นผลลัพธ์ของเกมนี้เนื่องจากลิเวอร์พูลเข้ารอบไปแล้วและการจบอันดับหนึ่งหรือสองในรอบลีกเฟสก็ไม่ต่างกันเนื่องจากมีการกำหนดทีมที่พวกเขาจะต้องต่อกรด้วยเอาไว้แล้วว่าได้แก่ทีมอันดับที่ สิบห้าถึงสิบแปด นอกจากจะโรเตชั่นทีมเก้ารายเพื่อเก็บสตาร์ดังตัวหลักเอาไว้ทำศึกพรีเมียร์อังกฤษกุนซือหงแดงยังส่งเทรเอนโยนี่ตัวสำรองอีกรายลงเล่นในครึ่งหลังด้วยการถอดโรโบออกและมอบหน้าที่กัปตันทีมกับวาตารุเอนโดสตาร์ทีมชาติญี่ปุ่นรับช่วงต่อหลังจากได้ลงสนามเอนโยนี่ในวัย สิบเจ็ด ปีกับ สองร้อยสิบสาม วันทำลายสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของเรดแมชชีนที่ลงเล่นในเกมยุโรปแทนที่ฟิลชานอกในวัย สิบเจ็ด ปีกับอีก สองร้อยสิบห้า วันจากเกมคัพวินเนอร์สคัพนัดปะทะกับอลันส์พลอลิมาชอสในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เท่านั้นไม่พอนะครับในนาทีที่ แปดสิบสี่ ทีมเยือนส่งอามารานาโลกองหลังวัยรุ่นลงไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มอีกรายแทนเจเดนแดนแต่อีก สาม นาทีต่อมาเจ้าหนูในวัย สิบแปด ปีก็ได้ใบแดงอย่างเร็วจีก็หาเข้าสกัดโยฮันบาโกโยโกที่กำลังจะหลุดไปหน้าประตูล้มลงนอกจากจะโดนไล่ออกอย่างไวแล้วนะครับนาโลยังกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดภายในทีมที่ได้ใบแดงด้วยวัย สิบแปด ปีกับ เจ็ดสิบสอง วันแทนที่ไมเคิลโอเว่น ในวัย สิบแปด ปีกับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วันในเกมบุกกับแมนยูในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ประเด็นที่ห้า เสียดายแทนสล็อต หลังพ่ายแพ้ต่อพีวีสล็อตกลายเป็นกุนซือลิเวอร์พูลคนแรกที่คุมทีมแพ้คู่แข่งจากลีกกังหันลมรายนี้เนื่องจากทั้งสองฝ่ายเคยดวลกันก่อนหน้านี้ หก ครั้งและทีมจากแอนฟิลด์ไม่เคยพ่ายแพ้เลยจากผลงานชนะรวด ห้า ครั้งหลังซึ่งเป็นการต่อกรในรายการนี้ทั้งหมดจึงเห็นได้ชัดเจนว่าพีวีเป็นเหมือนกับทีมลูกไก่ในกำมือของลิเวอร์พูล และมีเพียงแค่ทีมเดียวที่แพ้หงแดงในทั่วยุโรปมากกว่าพวกเขาคือปอร์โตจากการฟาดเกิดกันทั้งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูฟ่าคัพรวมสิบนัดซึ่งทีมจากลีกฝอยทองแพ้ถึงเจ็ดนัดและเสมอสามนัดนอกจากนี้การประชัยที่ฟิลิปสตาดิโอนทำให้นายใหญ่สกินเฮดพลาดการทำลายสถิติของเจอร์เก้นคล็อปเนื่องจากอดีตกุนซือชาวเยอรมันเคยคุมทีมชนะรวดในถ้วยใบนี้เจ็ดเกมเช่นเดียวกันในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ซึ่งสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลทะลุเข้าชิงชนะเลิศได้แต่ปราชัยกับเรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ ขณะเดียวกันสล็อตไม่อาจพาตัวเองเข้าทำเนียบร่วมกับสามผู้จัดการทีมได้ต่อการพาทีมชนะเกมเยือนถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตลอดสี่เกมแรกเช่นเดียวกับคาริโอ ราเนียรี เป๊ป กัวดิล่าและฮันซี่ฟิกทั้งที่ก่อนนี้เขาพาทีมบุกไปสยบเอซีมิลาน สามหนึ่ง อาบาริซิก หนึ่งศูนย์ และจิโรนา หนึ่งศูนย์ นะฮะโอ้ พีวีพบลิเวอร์พูลดาวรุ่งหลายคนต้องพัฒนาเคซ่าเด่นตัดเกตแข้งหงแพ้เกมแรกรอบลีกเฟส ตัดเกตแข้งหงแดง ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับที่ส่งตัวสำรองเสียเป็นส่วนใหญ่ต้องพบกับความพ่ายแพ้ต่อพีวีไฮเฟนไป สามสอง โดยงานนี้แนวรับของทีมทำผลงานได้ผิดหวังสุดๆนะครับในแมตช์สุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เริ่มต้นกันที่เควินกิโลเฮอร์ได้รับไปหกคะแนนทั้งสามประตูที่เสียไปหมดสิทธิ์ที่จะป้องกันได้จริงๆนะฮะแต่ช่วงท้ายเกมก็มีจังหวะเซฟสำคัญสำคัญให้กับทีมไม่เสียประตูอีก คอนเนอร์แบดลีย์ได้รับไปห้าคะแนน การโยนบอลยาวขาดความแม่นยำนะครับการครอบครองบอลก็ไม่นิ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียประตูที่สองและประตูที่สามการเล่นเกมบุกไม่ดี จาเลลคอนซ่าได้รับไปห้าคะแนนยังไม่สามารถฝากความหวังในการคุมเกมรับได้เล่นแบบขาดความเชื่อมั่นกล้าพาบอลขึ้นไปในแดนคู่แข่งแต่บางครั้งก็ไม่เกิดประโยชน์จังหวะเสียประตูแรกขาดสมาธิไปหน่อยทั้งทั้งที่มีโรเบร์ตสันอยู่ด้านหน้าแท้ๆ อันดูโรเบร์ตสันได้รับไปห้าคะแนนช่วงต้นเกมมีจังหวะเปิดบอลยาวสวยๆสองครั้งแต่หลังจากนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักแถมยังเสียข้างโง่โดนโยฮันบาโกโยโก้หลอกจนเสียฟอร์มสุดท้ายโดนยิงประตูการขึ้นบอลก็ไม่มีเห็นไม่เหมาะที่จะยืนเป็นเซนเตอร์แบ็ก กอนตาเซมิการ์ดได้รับไปหกคะแนนอาจไม่ค่อยได้ช่วยทีมมากนักแต่จุดเด่นก็คือการเปิดลูกเซตพีซและความขยันในการเล่นโดยมีโอกาสลุ้นมงทำประตูด้วย เจมส์แมคโคเนลได้รับไปเจ็ดคะแนนลงมาทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมในการคุมแดนกลางมีโอกาสลุ้นทำประตูในช่วงครึ่งแรกจังหวะคลองบอลเหนียวแน่นและผ่อนบอลได้ดี วอตูรุเอนโดได้ไป ห้าจุดห้า คะแนนเสียบอลง่ายเกินไปในจังหวะที่โดนยิงประตูที่สองแต่ก็มีส่วนสำคัญในการช่วยทีมได้ประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง คุมจังหวะการเล่นในแดนกลางได้ดีช่วงกลางครึ่งหลังต้องถอยไปยืนเป็นเซนแบ็กและก็ทำได้ดี ฮาวิเลียดได้ไปเจ็ดคะแนนฉลาดว่องไวในการวิ่งไปซ้ำลูกยิงของคีซ่าทำให้ทีมได้ประตูขึ้นนำ สองหนึ่งคล่องแคล่วว่องไวในการวิ่งทะลุทะลวงคอยเชื่อมเกมทำให้ทีมมีประโยชน์ตลอดการเล่น เก้าสิบ นาที เฟเดริโก เคียซ่าได้รับไป แปด คะแนน เล่นดีที่สุดภายในทีมผลงานน่าประทับใจมากๆทั้งความมุ่งมั่นและความขยันในการวิ่งไล่บอลเป็นคนแรกจุดโทษให้กับทีมและมีส่วนสำคัญในการได้ประตูที่สองอีกด้วยทุกครั้งที่ครอบครองบอลสามารถปั่นป่วนเกมรับ พี วี ไฮเฟนได้ตลอด เจเดนแดนได้รับไป ห้าจุดห้า คะแนนทุ่มเทในการเล่นพยายามวิ่งหาพื้นที่ตลอดเวลาจุดเด่นคือเรื่องความคล่องตัวและลีกฟาวให้กับทีมได้บ่อยๆแต่น่าเสียดายที่ขาดความแข็งแกร่งทำให้ไม่สามารถสู้แรงปะทะของกองหลัง พี วี ไฮเฟนได้ โคดี้ กัปโปได้รับไปเจ็ดคะแนนการหวนกลับมายังสโมสรที่สร้างชื่อให้กับตัวเองก็ถือได้ว่าทำได้ดีมากๆมีส่วนร่วมกับเกมบุกตลอดและยิงจุดโทษได้อย่างยอดเยี่ยมถือเป็นการหวนคืนรังเก่าที่น่าประทับใจ และตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามนะครับแต่เริ่มโมตันแทนกริกโปในนาทีที่ห้าสิบสองได้รับไปหกคะแนนเข้ามาทำให้แดนกลางแน่นขึ้นจังหวะเสียบสกัดสำคัญทำให้ทีมไม่โดนยิงประตูในครึ่งหลัง เรเอนยูนี่แทนอันดูโรเบอร์สันในนาทีที่หกสิบสี่ได้รับไป ห้าจุดห้า คะแนนช่วยรับมือกับจังหวะการเล่นสวนกลับของพีวีบางครั้งก็ขึ้นไปต่อบอลลุ้นทำประตูแม้จะไม่ใช่ฟอร์มที่โดดเด่นแต่ก็ถือได้ว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และฮามารานาโรแทนเจเดนแดนในนาทีที่แปดสิบสามก็ไม่สามารถให้คะแนนได้เนื่องจากโดนใบแดง และแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับตัดเกรดนักเตะและประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลของเรานะครับส่ง นักเตะ rotation กันถึงเก้าตำแหน่งนะครับก็เรียกได้ว่าเอาไว้ไปซัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเจอบอร์นมัธนะครับในวันเสาร์นี้นะฮะหวานเจี๊ยบ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ